ทำงานในออสเตรเลียจำเป็นต้องมี TFN และ ABN ไหม สำหรับใครที่ต้องการทำงานในออสเตรเลีย ไม่ว่าจะเป็นงาน Part Time Full Time หรือ Casual เราจำเป็นต้องมีเลข TFN หรือ Tax File Number ซึ่งก็คือเลขประจำตัวผู้เสียภาษี เพื่อให้นายจ้างสามารถจ่ายค่าจ้างให้เราได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เราจำเป็นต้องให้เลขผู้เสียภาษีนี้กับนายจ้างเมื่อเริ่มทำงาน โดยนายจ้างจะหักภาษีจากรายได้ของเราและชำระให้กับ เอ ที โอ ล่วงหน้า หรือ Pay as you go withholding เลข ABN หรือ Australian Business Number เป็นเลขระบุตัวตนของธุรกิจ ซึ่งจำเป็นสำหรับ Contractor หรือ Subcontractor หรือ Sole Trader เป็นการที่เราทำงานหรือทำธุรกิจและมีรายได้จากการขายสินค้า หรือบริการให้แก่ลูกค้าโดยไม่ได้เป็นลูกจ้างของบุคคลอื่น เช่น ขับ Uber งานทำความสะอาด หรือการร้านนวด นายจ้างหลายแห่งนิยมจ้างพนักงานในรูปแบบ Contractor คือไม่ได้จ้างเราในฐานะลูกจ้าง แต่จ้างเราเป็นเหมือนบริษัทรับเหมางานนั้นๆไป โดยการจ่ายค่าแรงผ่าน ABN จะเป็นการจ่ายแบบเต็มจำนวน เหมือนกับผู้เสียภาษีปกติทั่วไป ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจำเป็นต้องมีเลข TFN ก่อนถึงจะสามารถจดเลข ABN ได้ ฉะนั้นในการทำงานในออสเตรเลียอย่างถูกกฎหมาย เราจำเป็นต้องมีเลข TFN ในขณะที่เลข ABN จำเป็นสำหรับผู้ที่ทำงานในรูปแบบ Contractor หรือ Sole Trader ค่ะ อีกนิดนึงที่ต้องรู้นะคะ ว่าการได้รับค่าจ้างแบบ ABN นายจ้างจะจ่ายเราแบบเต็ม ไม่หักภาษี โดยไม่มีการจ่ายเงินซูเปอร์ให้เรานะคะ เราต้องไปยื่นเสียภาษีเองภายหลังค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการอยู่ออสเตรเลียกันนะคะ